วิธีส่งพัสดุกับขนดี ลงทะเบียน สร้างรายการผ่านหน้าเว็บไซต์ขนดีหรือแอปบนมือถือ เติมเงินเข้าระบบขั้นต่ำ ยี่สิบห้า บาทต่อรายการ ค่าขนส่งจะถูกตัดจากเงินที่เติมเข้ามา เช่น เติมเงิน ยี่สิบห้า บาท ค่าขนส่ง ยี่สิบ บาท เงินจะเหลือในระบบ ห้า บาท เลือกขนส่งที่ต้องการ ปริ้นใบปะหน้าติดบนกล่อง ขนดีปริ้นได้กับปรินเตอร์ทุกยี่ห้อทุกขนาด ไม่มีปรินเตอร์ก็ส่งได้ แค่เขียนเลข tracking จากขนดีลงบนกล่อง เมื่อพนักงานขนส่งมารับพัสดุ ให้แจ้งพนักงานว่าชำระเงินและได้เลข tracking แล้ว ให้พนักงานปริ้นบาร์โค้ดเลข tracking เดิมมาติด ห้ามชำระเงินให้พนักงานขนส่งโดยเด็ดขาด พนักงานของขนส่งที่เลือกไว้จะเข้ารับพัสดุที่บ้านฟรี หรือลูกค้าสามารถนำพัสดุไปฝากส่งกับขนส่งที่เลือกไว้ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ ยกเว้นสาขาแฟรนไชส์และไม่ต้องชำระเงินสด เฉพาะ Flash Express ต้องแจ้งพนักงานว่าสแกนงานรับ เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง และไม่ต้องชำระเงินสด ค่าขนส่งจะถูกตัดจากเงินที่เติมเข้ามาในระบบขนดี หลังจากพนักงานขนส่งชั่งน้ำหนักและวัดขนาดแล้ว ขนดี ดอท คอม รวมขนส่ง รับพัสดุถึงบ้านทั่วไทย ฟรี ไม่มีขั้นต่ำ